คุณพ่อคุณแม่กำลังเป็นกังวลใจใช่ไหมคะ ว่าทำยังไงจะให้ลูกอ่านภาษาอังกฤษออก ไม่ว่าลูกจะเรียนมาเยอะแค่ไหน ก็ยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้คำง่ายๆ ยิ่งอ่านไม่ได้เลย KruKik จะมาแนะนำแบบฝึกที่จะช่วยให้ลูกของเราอ่านภาษาอังกฤษออก โดยใช้ระบบ phonics
ก่อนที่จะเริ่มอ่านได้เราต้องฝึกอะไรก่อน อย่างเช่นสระในภาษาอังกฤษในเรื่องของ phonics มันก็จะมี short a e i o u เราก็จะแตกออกเป็นคำอื่นๆ และก็จะมีสระเสียงยาวให้ สามารถที่จะฝึกการเทียบเสียงแบบ phonics
การใช้ระบบ phonics จะสามารถทำให้อ่านภาษาอังกฤษออกแม้แต่คำง่ายๆ ไปจนถึงคำยากๆ และประโยคก็จะสามารถ
อ่านออกมาเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกับเสียงของเจ้าของภาษามากที่สุด การออกเสียงประโยคยาวๆ ก็จะอ่านได้คล่องขึ้น และก็จะมีคลิปสอนที่KruKikจะสอนให้ทีละบท
สระ 5เสียงก็คือ 5 ตัว เวลาที่เราเรียน KruKik จะรวมไปเลยนะคะ วิธีการแยกเสียงเราจะไม่แทนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยตัวอักษรภาษาไทย เราจะแทนด้วยเสียงแค่นี้มันคือสระเสียงสั้น แต่พอมันเป็น AI ติดกันมันคือสระเสียงยาวก็จะเป็น A ก็จะได้เป็น M A N main KruKik มั่นใจว่าถ้าหากเราเรียนสิ่งเหล่านี้ เราจะได้ความคล่องตัวในการอ่านภาษาอังกฤษออก ออกเสียงเป็นออกเสียงชัดไปจนถึงอ่านภาษาอังกฤษได้เก่ง ถ้าผู้ปกครองมีลูกอยู่ตั้งแต่วัยประถม มัธยม มหาวิทยาลัย หรือตัวของเราเอง และอยากที่จะเริ่มต้นอ่านภาษาอังกฤษให้เก่ง สามารถที่จะสมัครเข้ามาในคอร์สนี้ แล้วก็เริ่มต้นฝึกไปด้วยกันคลิกที่ลิงก์รีบสมัครเพื่อให้ทันราคาโปรโมชั่น และมาพบกับ KruKik ในคลาสได้เลยนะคะ